คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับพี่บันแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องเมื่อนี้เขาก็มาเยี่ยมยามถามข่าวศิลปินบ้านเคยอยู่อูเคยนอน
เออ
รถเคยขี่เขาเคยกิน
เออหนีจากกูไปรถกูเลยมุกปอบ
เขาไม่ได้เอิ้นหนีครับพี่น้องอย่าพูดแบบนั้น
เออ
อย่าพูดเช่นนั้นเมื่อนี้เขาก็มายามไอ้ไส้พี่น้อง
เออ เรื่องที่ดอกพี่น้องเออคนเฮาเนาะ
นอกจากเพิ่นเงียบเหงา เออ
มันมีถึงเวลาของมัน
เออ
บ่เป็นหยังแม่นเฮาสิบ่ได้อยู่ร่วมกันก็ตามแต่ว่าความหักความแพงก็ยังคือเก่า
เออ เออ
เออพระเอกโกกณัฐพลด้วยภาระหน้าที่
บ่ บ่ได้ไปขึ้นวงไหน
เออบ่ได้ไปขึ้นโลกวงไหน
มีอะไร
เพิ่นบ่ได้มาขึ้นวงเพชรลำเพิ่นก็เพราะว่าหยังเพราะว่าภาระ
มีอะไร
เออภาระของเขา
เออ
ได้ใจมันหลาย
เออ
น้องก็เลยไปหาค่าทางเงินจากทางไทยอยู่ใต้ลุมทั้งกรุงเทพกรุงไทย
เออ
อยู่ร้านสยามผู้ไทย
แมน
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ใกล้ไปให้กำลังใจน้องเขา
เออ
นะครับน้องบ่ได้สังกัดอยู่ลำเพชรลำเพิ่นในฤดูกาลนี้ก็
เออ
อย่าแต่ว่าความมาความนี้สอนพี่น้องเนาะเพราะว่าด้วยพระราณีสินละเนาะไอ้ก็เข้าใจตัวงวดรถงวดล่า
เออ แมน แมนบ่ได้ผิดกันกับผู้ใดพี่น้อง
บ่ได้ผิดกันบ่ได้มีคิดแข้งแหนงใจอย่างทั้งผู้บริหารทั้งหัวหน้าก็ได้ทั้งซุ่มทีมงานนำกันก็บ่มีหยังนะครับคือน้องไปด้วยพระราณีสินน้อง
เออ แมน แมน
นะครับเอาคือคลิปนี้สิบอกพี่น้องว่าให้หูแจ้งตาใสว่าฤดูกาลนี้หมอน้องฟุกณัฐพล
เออบ่ได้ขึ้นกระบง
บ่ได้ขึ้น น้ำวงเป็นน้ำเพิ่นแล้วก็บ่ได้ไปขึ้นวงไหนคือน้อง
ขึ้นอยู่กรุงเทพ
เออขึ้นกรุงเทพไปทำงานนะครับพี่น้องไปทำงานอยู่ร้านสยามภูไทย
เออ
นะครับพี่น้องเนาะนะครับนี่คือประกาศแล้วเพราะว่าพี่น้องอ่าข้าใจมาโดนแล้วพี่น้องก็ถามมาว่าไปยังน้องฟุกอ่าสิมาเมื่อใดคือว่าสิมาอยู่
เออ เออ เออ
เออเขาจะถามมาหลาย
เออ
วันนี้น้องฟุกเลยมาบอกไอ้แล้วก็บอกกันแล้วนะครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีงามดีเมื่อเปิดฤดูกาลของทีมงานน้องก็มาให้กำลังใจทีมงานมาให้กำลังใจพ่อแม่มาให้กำลังใจไอ้ไส้สุขุทุกคน
เออ เออ
เป็นลำเพิ่นนะครับบ่ลืมบ้านเคยอยู่เคยนอนสู่น้ำกันมาปีสองปีสามปีสี่ปี
เออ
นะครับปีนี้น้องก็ไม่ได้นำมาให้กำลังใจ
ลงมาจากกรุงเทพไปเลยพี่น้อง
นะครับโดยโดยเฉพาะเลยคือลางานมาให้กำลังใจไอ้ไส้โดยเฉพาะ
ถูกต้อง
ให้ทีมงานเป็นลำเพิ่นโดยเฉพาะ
ขาครับก็จะไอ้ขายเขาขายยังส่งน้องกลับกรุงเทพต่อ
เออ ว่าไป
เออ
เออนั่นละพี่น้องแม่น้องที่อยู่ไหนก็ให้พี่น้องหักแพงแบ่งปันคือเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำเพิ่นก็ได้
เออ
เพราะว่าหามีโอกาสหรือว่าน้องหมดหนี้หมดสินหมดงวดรถงวดรา
อาจจะกลับขึ้นมา
หาได้กลับขึ้นมาจากผลงานที่เป็นลำเพิ่นไก่พี่น้องซอยเสียซอยส้มมือเก่า
เออ อ่า
น้องไปรอบนี้ก็เพราะว่าน้องมีภาระหนี้สินของน้อง
แมนพี่น้อง
นะครับน้องก็เลยได้ไปนะครับพี่น้องน้อยเข้าใจได้อพี่น้องเด้อ
เออ
ครับเอาโอเคนี่ละ
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ทีมงานเขาก็ได้
ครับพี่น้องเขาก็สิไปคล้องมาไล่ให้ลูกแอกพี่น้อง ให้กำลังใจคุณยายก็มานะครับคุณยายก็ไม่กำลังใจทีมงานศิลปินเพชรลำเพลินครับพี่น้อง วันนี้ถือว่าไม่กำลังใจแบบเต็มที่แบบจุใจไม่ว่าตักไปพี่น้อง แล้วขออนุญาตไปพ่อกันนะพี่พี่น้องเขา นี่นะครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศตีสามจะตีสี่แล้วนะครับพี่น้อง
แม่นบ่ทันเสนา
ตีสามจะตีสี่นะครับตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้ว
ว่าพระปุโรหิตว่าจังไหน
ข้าพเจ้าว่าตอนนี้น้ำท่วมเชียงใหม่อยู่ดิ
น้ำท่วมเสียงว้าย เบ้าเรื่องน้ำเบากัน
เฮ้ย
ข้อสิขาดน้ำมันน้ำมา
น้ำไปหา
ไปหามันตั้งอุ่นเออ
น้ำไปหาว่าไอ้พวกเพราะท่านพระองค์พอที่จัดการเฮาเดี๋ยวนี้
แก้ว
เฮ้ยหยุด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 
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอา
เจ้าเห็นก็ว่าเห็นว่าปุโรหิต
ดีเด้อดีดีเนาะ
เออ
ว้าวเป็นว่านั่น
นี่นะครับพี่น้อง
เจ้าเห็นต้องเป็นเราขององค์ชายเขาแน่นอนเลย
ไปเนาะแก้ว
ถูกต้อง
บ่ได้บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วป้าดหน่อยบ่ได้จะได้เอาว่าองค์ชายมาเล่นเดี๋ยวก่อนไปจัง
แต่ว่าว่าองค์ชายของเขานี่คือไปอยู่ตัวกับอีคนรูปร่างอัปรักษ์เช่นนี้
เออเขาว่าอยู่มันคือผู้ให้แต่ว่า เอาสิเดี๋ยวก่อนไปเบิ่งก่อนเด้อ
ไปไปคุยกับมันดู
ถ้าจะเข้า
มึงเอาแก้วไว้ดีๆเด้อแก้ว
เฮ้ยพวกเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ ย่อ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 พวกเจ้าสิไปไส พวกเจ้ารู้บ่ว่าข่อยคือไผเนี่ย
แล้วพวกท่านน่ะเป็นไผ
อะ ข่อยนี่คือเสนาอามาตย์เดินทางมาจากในเวียงในวัง พวกเจ้าหุบตูดไปเลย
หุบปาก
เออหุบปากไปเลยนะ วาวดวงนี้นั่นหารู้ไหมพวกเจ้าสิข้อขาดวาวดวงนี้คือวาวของพระโอรสปิ่นทอง
อะไรก็จะเป็นทีมแม่ฮักคำมวลพี่น้องทีมแม่แหลม
องค์ไส้ของข้าพเจ้า พวกเจ้าต้องขึ้นวาวดวงนี้มาข้าพเจ้าดีๆพระโอรสปิ่นทอง
พี่น้องที่ถึงกันที่เก้าครับพี่น้องครับ
อ๋อปิ่นทอง
เอ้ย นึกว่าสีพออะไรไปดีละเอ้ย
อุ้ยแก้วก็ว่าจะไปเสื้อดอกก็ผีบ้านี่มึงเนี่ยเป็นโรคจิตบอก
แก้วคิดว่าแล้วแต่งตัวคือจังสับปะเลอนี่ละเอ้ย
ไหว
เขากระเทา หาเสื้อแล้วแก้ว
แต่ว่า จังไหนนะแก้วก็บ่ให้
เศร้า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  ข้าเจ้าบ่ขึ้นมามาและก่อนเดี๋ยวข้าจะไปบอกองค์ไส้ของข้าพเจ้า
ไปจ้าไปเลย
ข้าจะเข้า พระปุโรหิต
มันมาจากไหน
เขาบ่ยอมให้วาวเฮา
มาหอดตอนตีสองครับพี่น้องมาจาก
เขาว่าให้มา
เจ้าไปพูดองค์ไส้เลยไปทูลองค์ไส้เดี๋ยวนี้
กรุงเทพ
เอ้ย
นะครับ
ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะ
แซกกี้
บางคมบางคมบอกว่ามึง
อยู่คำมวนพี่น้องไปสุมาหอด
กูเรียนไปแล้ว
เออคือจังซี่ดอก คือตอนนี้นี่อีรูปร่างอัปรักษ์นี่มันบ่ขึ้นวาวให้ข้าพเจ้า ให้พระองค์นี่ทรงทอดพระเนตรเบิ่งด้วยตาของพระองค์เองเถิด
เอาถ้าจังสั้นน่ะเราสิไปเบิ่งในตาของเราเอง
ครับผม
แน่พระองค์องค์องค์ไส้มาเร็วองค์ไส้ทอดพระเนตรพระยาค่ะ อีผู้ให้ไงมันเอาว่าวเข้าไปพระยาค่ะ
แก้วว่านะโดนปันนี่นะมันไม่ไผ่มาดอกถึงมานะถึงมาหาแก้วจังไหนนะถึงสิมาตัดคอแก้วจังไหน
เป็นยังไงแก้ว
แก้วก็บอกคือ
เฮ้ย เบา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 
ผู้ชายอะไร
เฮ้ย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 
ล้อหล่อล้อหล่อหล่อ อันนั้นสำแพนหรือเปล่า อันนั้นสำพาหรือเปล่า ไปไปเบิ่งดิ
นี่ปีเงิน นี่มันโตยังกันเนี่ยฮะ
บ่แม่นผีก็ซื้อตีพระองค์
งามปะนี่ เพคะ เอ้ย ขอพระไทยเพคะ
มันได้หอดเงินเสด็จ
เจริญพร
เขาคือบ่ได้
เอื้อย แก้วว่า
นี่ มันเป็นคนเหมือนปีเงิน
ผู้ชายผู้นี้นะ ต้องเป็นเนื้อคู่แก้วแน่นอนเย้
นี่เจ้า เจ้าว่าอย่างของเจ้าเหรอ วาวตรงนั้นน่ะ มันเป็นวาวของเรา ให้พวกเจ้าน่ะคืนเรามาเดี๋ยวนี้
ว่าเดี๋ยวนี้นะมันอยู่ในมือของแก
เฮ้ยเฮ้ย
มันก็ต้องให้ขอแก้วเลยค่ะ
นี่
มันยับไปไก่
องค์ใต้พระยาค่ะองค์ใต้พระยาค่ะ ตอนนี้ข้าพเจ้าเห็น เข็มกระมอนใช่มาอยู่หน้าหานพระยาค่ะพัดสิมาซื้อเห็นละโงกพระละค่ะ แต่ว่าเห็นละโงกว่ามีไม่ได้เห็นตาโลกขายเพิ่นบ่พระยาค่ะ
ขายรถเสนามาขายรถ
เอา เข็มกระมอนใช่เอาไปเลย เห็นตาโลก
มันเกี่ยวยังกัน
ขอ ขออนุญาตประกาศนะคะองค์ไส้ อ่ามาติดต่อรับโทรศัพท์เด้อหัวหน้าปวดขี่แล้วว่าสั่น ฝากไปเอาโทรศัพท์เด้อเพิ่นว่าเออแอดมินเพิ่นเก็บเพิ่นเก็บโทรศัพท์ไว้อยู่หม่องขายบัตรผู้ใดอันโทรศัพท์ไปเอาเด้อขอบคุณครับ องค์ไส้ต่อเลยพะยะค่ะ
นี่
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าได้เสร็จภารกิจนะครับ ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง บ้านเคยอยู่อู่เคยนอนนะครับผม หรือว่าหมอลำเพชรลำเพลินบ่ว่าสิเป็นอ้ายชายอ้ายแอดดี้นะครับ บ่เคยลืมลบมาดประสาทคุณนะครับ พี่น้องก็คือว่ามาช่วยกัน มาให้กำลังใจครับพี่น้องมาให้กำลังใจกันนะครับบ่เคยลืมสร้างประมาทคุณ บ่อนเคยอยู่อู่เคยนอนนะครับสำหรับผู้ยังติดตามก็ขอบคุณครับ ผู้บ่ติดตามก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง อันนี้คือบ่ได้บังคับนะครับผมเพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์ก็เห็นอยู่คือเต้นคือกบนี่ไปอยู่ไสอั่นสิดัง ดังบ่ดังก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เพราะว่าคือผมบ่ได้เอาชื่อเสียง ผมบอกไว้เลยผม หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ผมบ่ได้เอาชื่อเสียงมาเลี้ยงครอบครัว เราหาแค่เงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับพี่น้อง จั่งใดผู้ติดตามก็ขอบคุณ ผู้บ่ติดตามก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง คือความสมัครใจของพี่น้องบ่ได้บังคับนะครับ จั่งใดอยู่ไสยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ แต่ว่าปีนี้บ่ได้ขึ้นหมอลำวงใดเด้อพี่น้อง ปีนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นหมอลำวงใดนะครับ คือผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพร้านสยามภูไทของพี่นกเกอร์นะครับ พี่น้อง คันพี่น้องผู้ใดอยากพ้อหน้าก็ไปพ้อกันได้อยู่ที่กรุงเทพร้านสยามภูไทนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ ครับ